วมาแจกพระแจกพระนะเจ้าค่ะโยมขอเก็บบรรยากาศ
จ้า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 
โยมขอเก็บบรรยากาศนะเจ้าค่ะ
ครับเดี๋ยวผมกลับเลยนะครับ
ได้เจ้าค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรค่อยแจ้งเดี๋ยวโยมวัดที่อยู่ในโครงการจะให้ใบเซอร์พร้อมกับประเมินราคาให้นะคะ ค่ะได้ค่ะ ดีค่ะ
ทุกท่านพนมมือครับ ให้กล่าวตามข้าพเจ้านะครับพุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้า จงมา รับบุญ กุศล ในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว จงมีความสุข ความเจริญ งอกงาม แจ่มใส ทำกิจการงานใด ขอให้ยิ่งใหญ่กว้างไกล ขอให้สุขภาพ แข็งแรง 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 เดินทางไปที่ไหน ขอให้เทวดารักษา เจ้าที่เจ้าทางรักษา ขอบุญบารมีนี้ จงนำส่ง ให้กับพ่อแม่ของข้าพเจ้า ด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
เดี๋ยวยอเพิ่มนะครับท่าน
นั่งพักไปเรื่อย เดี๋ยวผมนึกบทอะไรต่อมาต่อ